สวัสดีค่ะ ขอบคุณพิธีกรนะคะ ค่ะ ก็พิธีกรได้แนะนำตัวไปแล้วนะคะ ในส่วนของ ระบบสารสนเทศนะคะ หรือเราเรียกว่าระบบ XREGIS นะคะ ก็จะเป็นระบบที่ใช้ บริหารจัดการสำหรับนิสิตนะคะ ในการลงทะเบียนในการชำระเงินในการตรวจสอบผลการเรียนแผนการเรียนต่างๆนะคะ รวมถึงการขอเอกสารนะคะทีนี้เราเข้ามาดูในส่วนของระบบกันเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์หน้าจอสักครู่นะคะ โอเค เอกสารประกอบการปฐมนิเทศนะคะ ที่ส่งให้นิสิตไปนะคะ โดย งาน Call Center นะคะ เอกสารจะอยู่ที่หน้า 53 นะคะ โอเค ทีเนี้ยนะคะ อยากจะแนะนำระบบสักนิดนึงนะคะ เราหาอะไรไม่เจอนะคะ อย่างน้อยเรารู้จักเว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะ แล้วก็ไปค้นหาได้เลยนะคะ ส่วนคู่มือที่ให้ไปเนี่ยจะเป็นทางลัดนะคะ หรือว่าเราจะเข้าโดยผ่าน URL นี้เลยก็ได้นะคะ www.xregis.western.ac.th สามารถเข้าได้เลยนะคะ ก็จะเป็นคู่มือนะ เอกสารหน้าที่ 53 ทีนี้ นะคะ ในส่วนของเว็บไซต์มหาวิทยาลัย western.ac.th นะคะ ในนี้เขาก็จะรวมทุกอย่างไว้บริการนิสิตเลยนะคะ ถ้าเราค้นหาอะไรไม่เจอเรามาที่เว็บไซต์นะคะ ตอนนี้นิสิตเห็นหน้าจออยู่ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าเสียงเรามันจะ detect ตามกล้องนะคะ ที่ผู้พูดได้พูดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้นิสิตดูที่หน้าจอ เขาที่ชื่อสมยาวงเล็บ1นะคะ โอเค เราก็มาตรงบริการนิสิตนะคะ แล้วก็มาที่ที่เราอยากจะไปหาเลยนะคะ ปริญญาตรี วิทยาลัยการศึกษา วิทยาลัยสหวิทยาการ หรือว่าปริญญาตรี หรือว่าระดับปริญญาโทปริญญาเอกระดับไหนก็ตามนะคะ เราก็เข้าไปดูตรงนี้ได้เลยสำหรับคนที่จะขอเอกสาร เมื่อเช้านี้ท่านผู้ช่วยอธิการบดีได้ แนะนำไปแล้วนะคะ ว่าในการขอเอกสารในการทำเรื่องจบนะคะ ในการที่จะดาวน์โหลดแบบฟอร์มคำร้องต่างๆ เพื่อไปดำเนินการในเรื่องต่างๆนะคะ รวมถึงระเบียบข้อบังคับนะคะ ประกาศต่างๆ ก็อยู่ในเว็บไซต์นะคะ ก็คือตรงนี้แหละนะคะ เขาก็จะมีแบบคำร้องทั่วไปให้เราดาวน์โหลดนะ ทีนี้เรามาดูระบบสนับสนุนด้านล่างนะคะ ก็จะมีระบบ XREGIS ระบบ XStudy ระบบห้องสมุดนะคะ และก็ระบบสืบค้นต่างๆนะคะ เกี่ยวกับงานวิจัยนะคะ ทั้งหมดเลยก็จะอยู่ในเว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะ แต่ที่ดิฉันจะแนะนำในส่วนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของระบบ XREGIS นะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเนาะ เนื่องจากเรามีเวลาไม่เยอะนะคะ เพราะนั้นก็จะพยายามให้กระชับที่สุดนะ พอเราคลิกเข้ามาที่ระบบสารสนเทศของมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ username เนี่ยเราจะใช้เป็นรหัสนิสิต รหัสผ่านจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชน แล้วก็คลิกไปล็อกอินได้เลยนะคะ พอหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาแล้วระบบเขาก็จะแสดงหน้าจอหลักหรือว่าหน้า home นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปหน้า home เนี่ยก็จะมีคำเตือนขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับนิสิตที่ กรอกสมัครออนไลน์เข้ามาให้นิสิตอัปโหลดเอกสารการสมัครให้ครบถ้วนนะคะ เอกสารการสมัครเรียนมีอะไรบ้างก็จะเป็นรูปถ่ายวุฒิการศึกษาสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน ใบเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลถ้ามีนะคะ และในระดับปริญญาโทก็จะมีใบที่เราเลือกแผนการเรียนหรือว่าเราเรียกบว01อัปโหลดให้ครบนะคะ ทีนี้หากเราอัปโหลดไม่ครบภายในระยะเวลาที่กำหนด อันนี้เรากำหนดไว้ที่ 60 วันนะคะ เราจะไม่สามารถดำเนินการใดๆในระบบได้ ก็คือระบบจะล็อกนั่นแหละนะคะ โอเค เอกสารการสมัครเรียนตรงนี้เราก็ skip ไปเลยเนาะ เพราะว่าจะอยู่ในเมนูต่างๆ ทางด้านซ้ายมือแล้วนะคะ เราก็กดโอเคไป แต่อย่าลืมนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่อัปโหลดเอกสารภายใน 60 วันเนี่ย เมนูต่างๆเหล่านี้เห็นไหมคะ เมนูทางด้านซ้ายมือเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเมนูลงทะเบียน นะคะ การขอเอกสารสำคัญต่างๆ การชำระเงินนะคะ หรือว่าการตรวจสอบผลการเรียน ตรวจสอบการชำระเงิน ตรวจสอบแผนการเรียน การลงทะเบียนเนี่ย เราจะไม่สามารถดูเมนูทางด้านซ้ายมือนี้ได้ทั้งหมดเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไล่ทีละเมนูนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในหน้าระบบแล้วเนี่ย อันนี้คือก่อนที่เราจะเข้าไปหน้า home นะคะ เขาให้เราอัปเดตที่อยู่ให้เป็นปัจจุบันตรงนี้นะคะสำคัญให้นิสิตอัปเดตให้เป็นปัจจุบันเนื่องจากว่า ที่อยู่ตรงนี้นะคะ เราใช้ในการติดต่อนิสิตอย่างเช่น บัตรนิสิตนะคะ พอหลังจากที่เราส่งบัตรนิสิตไปทำการ ออกบัตรให้ที่โรงงานแล้ว พอเราได้รับกลับมาแล้วเนี่ย เราจะต้องส่งให้นิสิตนะคะ ตามที่อยู่นี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อัปเดต ให้เป็นปัจจุบันเนี่ยที่อยู่ตรงนี้อาจจะเราส่งบัตรไปแล้วคุณอาจจะไม่ได้รับนะคะ เพราะนั้นมันสำคัญมากเบอร์โทรอีเมลให้ถูกต้องนะคะ ถ้าเจอว่าผิดก็แก้เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยเรากรอกเข้ามานิสิตกรอกเองก็ผิดก็มี หรือแม้แต่นิสิตที่สมัครผ่านศูนย์รับสมัครทั่วประเทศที่เรามีเนาะเขียนมาด้วยลายมือที่ไม่ชัดเจน เจ้าหน้าที่บันทึกเข้าไปด้วยข้อมูลที่ผิดพลาดนะ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเจอว่ามันผิดเราแก้ไขเลยนะ ก็บันทึกข้อมูลเข้ามาเลยนะคะ พอหลังจากที่เราบันทึกเข้ามาแล้วเนี่ย อันนี้คือหน้า home นะคะ หน้าแรกก็จะแสดงรายละเอียด ข้อมูลนิสิตว่าคุณเรียนคณะสาขาอะไรนะคะ ภาคที่ปรากฏตรงนี้จะเป็นภาคปัจจุบัน แล้วก็มี จำนวน เกรดเฉลี่ยสะสมนะคะสถานภาพการเรียนของเรานะ ทีนี้เมนูทางด้านซ้ายมือเรามารู้จักกันเลยนะคะจะมีทั้งหมด เมนูที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะก็จะมีอยู่ 5-6 เมนูนะทีนี้ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวแนะนำวิธีการลงทะเบียนเลยนะคะการลงทะเบียนเนี่ยเราก็คลิกไปที่พิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินใหม่นะคะ อันนี้จะเป็นตารางการชำระเงินที่ปรากฏในแผนการเรียนของนิสิตแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะกรณีนิสิตปริญญาตรีนะคะเทียบโอนไม่เทียบโอนก็ไม่เท่ากันด้วยนะคะปริญญาโทปริญญาเอกก็ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้น ให้เราเข้าไปดูของตัวเราเองนะคะแต่ละท่านนะคะอย่างนิสิตคนนี้นะคะเป็นนิสิตระดับปริญญาตรีสาขา เรียนคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการทั่วไปนะคะและเป็นหลักสูตรเทียบโอนด้วยเพราะนั้น ค่าลงทะเบียนก็จะแบ่งออกเป็นงวดชำระ24งวดนะคะหรือว่า2ปีงวดละ 4,000 นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะคะ ระดับปริญญาตรีแต่ละสาขาก็ไม่เหมือนกันนะคะคณะบริหาร 4,000 คณะสาธารณสุขศาสตร์ 5,500 คณะนิติศาสตร์ 4,500 ปริญญาโทก็เช่นเดียวกันนะคะก็จะมี 10,000 12,000 แล้วแต่หลักสูตรนะคะเพราะฉะนั้น อันนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างในส่วนของปริญญาตรีแล้วกันนะคะ รายละเอียดตรงนี้ค่ะอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ เราจะแบ่งการชำระเงินออกเป็น เรียกว่าเป็น2แผนเนาะหลักๆนะคะ ก็คือสำหรับคนที่ชำระไม่เกินวันที่3กับคน ที่3แล้วกันนะคะ การชำระเงินนะคะ คนที่ชำระไม่เกินวันที่3นะมันจะมีอยู่2แผนนะคะก็คือจ่ายเต็มจำนวน 4,000 แล้วก็แบ่งจ่ายนะคะแบ่งจ่ายนี่ 20% ก็คือ 1,300 บาทหมายความว่า ถ้าลงทะเบียนนี่ก็จะแบ่งออกเป็น800แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมแบ่งจ่ายอีก500นะรวมกันเป็น 1,300 เพราะฉะนั้นเนี่ย ซีกนี้นะคะเนี่ยซีกนี้ตรงนี้เลยถ้าเราจ่ายไม่เกินวันที่3ถ้าเราจ่ายเต็มจำนวนนะคะก็คือ 4,000 ถ้าเราจ่ายแบบแบ่งจ่าย 20% ก็จะเป็น 1,300 บาทก็คือ800บวก500แต่ถ้าเกินวันที่3ไปแล้วนะคะอย่างเช่นเดือนหน้า เดือนมิถุนาเนาะเราเกินวันที่3ระบบก็จะตัดเป็นแผน3กับแผน4ให้เราเลยแผน3หมายความว่าจ่ายเต็มจำนวน 4,000 บวกล่าช้า500แผนที่4จ่ายขั้นต่ำ800บวก ล่าช้า500บวกค่าธรรมเนียมแบ่งจ่ายอีก500เห็นไหมคะว่าเราจ่ายเข้ามา 1,800 บาทจะตัดเป็นแค่ค่าลงทะเบียนแค่800นะ รายละเอียดที่บอกไปเมื่อกี้แผน1แผน2เห็นไหมคะ ของเดือนมิถุนาเนี่ยเรายังไม่ได้ถึงวันที่3ถูกไหมคะมันยังไม่เกินระบบก็จะปั๊มเป็นแผน1แผน2ให้เรา แต่เมื่อใดก็ตามที่เดือนมิถุนา แล้วถึงวันที่4มิถุนานะของเราตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นแผน3กับแผน4เท่านั้น ตรงนี้เข้าใจตรงกันนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจหรือมีคำถามโน้ตไว้ก่อนนะเนื่องจากเวลาเรามีน้อยไว้ถามตอนช่วงท้ายที่เราเปิดโอกาสให้ถามนะทีนี้การชำระเงินสามารถชำระได้2แบบก็คือ แบบ ใบแจ้งการชำระเงินอันนี้นะคะเราปริ้นแล้วก็ไปจ่ายที่ธนาคารหรือว่าเราจะสแกน QR code หรือว่าเราจะโอนนะคะตามบัญชีตามนี้เลยนะคะ นี่ค่ะเลขที่บัญชีตามนี้เลย นะคะสามารถชำระได้แบบที่1เนาะ รายละเอียดการชำระเงินอันนี้เมื่อกี้ที่เราเลือกมาก็คือแผนที่1ชำระเต็มจำนวนนะคะ แบบที่2ก็คือแบบ QR code สามารถคลิกไปที่ QR code แล้วก็สแกนได้เลยนะคะ ยอดเงินก็จะปรากฏตามนี้ สำหรับแผนที่2นะคะเราก็เลือกไปเลยแผนที่2พิมพ์มาแจ้งการชำระเงินนะคะแผนที่2นี่ค่ะ รายละเอียดก็จะปรากฏตามนี้ชำระค่าลงทะเบียนขั้นต่ำ 20% บวกค่าธรรมเนียมแบ่งจ่ายเห็นไหมคะก็จะเป็นยอดไปตามที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ โอเคในส่วนของการชำระเงินนะคะก็จะประมาณนี้ทีนี้หลังจากที่เราชำระเงินแล้วเนี่ยถ้าเราชำระด้วย QR payment เนี่ยระบบก็จะลงทะเบียนสมบูรณ์เลยภายใน10วินาทีนะคะโดยประมาณถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตเราไม่ได้มีปัญหาหรือว่าระบบธนาคารไม่ได้ล่มนะคะก็จะประมาณ10วินาทีระบบลงทะเบียนแล้วก็จะโอนข้อมูลลงทะเบียนจาก XREGIS เนี่ยไปที่ Xstudy เลยนะคะ แต่ถ้าเราชำระด้วยการโอนจ่าย หรือว่าไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ธนาคารให้รอ2วันเพราะว่าการเงินเนี่ยเขาจะต้องไปดาวน์โหลด payment ของธนาคารแล้วก็มาออกใบเสร็จพอหลังจากที่ออกใบเสร็จแล้วเนี่ยก็คือนั่นแหละเป็นการลงทะเบียนสมบูรณ์นะ เมนูที่2นะคะการขอเอกสารต่างๆนะคะให้เราไปที่เมนูค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะ เนี่ยไม่ว่าเราจะขอหนังสืออย่างเช่นค่าทำบัตรนิสิตใหม่ก็ติ๊กไปได้เลยนะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมนะคะหรือว่าเราจะย้ายสาขาจากไหนไปไหนย้ายสนามสอบนะคะหรือรักษาสถานภาพการเป็นนิสิตนะคะหรือว่าขอหนังสือรับรองการเป็นนิสิตนะก็ติ๊กไปได้เลยสามารถดำเนินการได้นะคะ ชำระเงินได้2แบบเช่นเดียวกันนะคะพิมพ์ใบแจ้งการชำระเงินหรือว่าชำระด้วย QR payment นะคะทีนี้ถ้ากรณีที่เราขอเอกสารสำคัญและเราต้องการให้ส่งไปยังที่อยู่จัดส่งนะคะเราก็ติ๊กเข้าไปมันจะมีค่า ไปรษณีย์150 บาทแล้วก็ใส่ที่อยู่ให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็พิมพ์ใบแจ้งหรือว่าชำระด้วย QR payment ก็สามารถทำได้เลยนะ หลังจากที่เราชำระค่าขอเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ เราก็ต้องแจ้งมาที่ สำนักวิชาการนะคะโดยการติดต่อเข้ามา หรือจะแจ้งมายังช่องทางต่างๆที่ แจ้งไว้ในเว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะ western.ac.th ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้ เราก็มาดูนะคะ ค่าธรรมเนียมต่างๆมีอะไรบ้างนิสิตก็ไล่ดูนะ นี่ก็สคิปไปเลยเนาะทีนี้ในส่วนของกรณี วิชาขาดสอบนะคะถ้าเกิดเราเรียนไปแล้วเนี่ยแล้วเรามีวิชาที่ขาดสอบเนื่องจากว่า ในวันที่สอบที่เราประกาศล่วงหน้าไปแล้วเนี่ยนิสิตอาจจะติดภารกิจไม่สามารถมาสอบได้ รายวิชาก็จะถูกปรับปรุงเป็นวิชาขาดสอบแล้วก็สามารถมาดำเนินการได้นะคะก็จะมีค่าธรรมเนียมปริญญาตรี500ปริญญาโท ก็ดูตามประกาศนะคะไม่แน่ใจว่า 1,000 แล้วมีการปรับหรือเปล่านะคะก็ลองไปดูเนาะ เนื่องจากเคสนี้เป็นนิสิตใหม่นะจะยังไม่มีในส่วนของค่าธรรมเนียมนะ โอเคทีนี้เรามาดูเมนู เอกสารสำคัญนะคะเอกสารเทียบโอนนะคะหรือว่าเอกสารประกอบการสมัครเรียนที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เห็นไหมคะนิสิตคนนี้ยังไม่ได้อัปโหลดอะไรเลยนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวมันจะเกิน60วันแล้วระบบจะล็อกนะคะก็ นิสิตก็สามารถเข้าไป แล้วก็ select ไฟล์นะคะก็สแกนเอกสารให้เรียบร้อยแล้วก็อัปโหลดเข้ามานะคะอันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเนาะ เอกสารตรงนี้นะคะ หนังสือยินยอมนะคะเพื่อปฏิบัติตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลขอให้ท่านกรอกข้อมูลเอกสารยินยอมตรงนี้นะคะเป็นการยินยอมให้เปิดเผยข้อมูลนะคะในการยื่นวุฒิเพื่อตรวจสอบวุฒินะคะตรวจสอบไปยังสถาบันที่เราจบการศึกษามาเนี่ยว่าเราจบไปตามนี้หรือเปล่า นะคะ อันนี้ให้เราเขียนด้วยลายมือนะคะเนี่ยมันจะเป็นแบบฟอร์มเปล่าให้นิสิตโหลดลงมาแล้วก็เขียนรายละเอียดด้วยลายมือแล้วก็ เซ็นนะคะด้วยลายน้ำหมึกปากกาของเรานี่แหละแล้วก็ส่งเป็น hard copy เอกสารตัวจริงนะคะส่งกลับเข้ามาที่เลขที่ตามนี้เลยนะคะสำนักวิชาการมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นที่วัชรพลที่อยู่ตามนี้เลยนะคะเป็นเอกสารตัวจริงเท่านั้นนะคะเพราะว่าสถาบันเขาขอเอกสารตัวจริงมานะ โอเคค่ะ ทีนี้มาตรงสอบถามข้อมูลใกล้จะหมดแล้วนะคะ ผลการเรียนนะคะ ในรายวิชาที่เทียบโอนได้หรือว่าได้รับยกเว้นหรือว่าวิชาที่มีผลการเรียนนะคะเราก็สามารถมาดูได้ที่ใบตรวจสอบผลการศึกษาของเรานะคะก็ไม่มีอะไรในหน้านี้นะคะ ทีนี้ สำคัญเลยนะคะแผนการเรียนเราเข้ามาโฟกัสกันตรงแผนการเรียนนิดนึงนะคะแผนการเรียนตัวนี้ที่เราเห็นเป็นตารางเนี่ยจะเป็นแผนการเรียนรายวิชาทั้งหมดที่เราเอามาใส่ไว้ในตารางนี้เพื่อให้เราดูว่านิสิตคนนี้ที่เรียนหลักสูตร คณะบริหารธุรกิจและรัฐประศาสนศาสตร์สาขาการจัดการทั่วไปเนี่ย เรียนวิชาอะไรบ้างนะคะซึ่งคนนี้หลักสูตรเนี้ยก็จะเรียนทั้งหมด120หน่วยกิตนะคะโดยในรายวิชาแต่ละหมวดแต่ละกลุ่มไม่ว่าจะเป็นหมวดศึกษาทั่วไป หมวดวิชาเฉพาะกลุ่มวิชาแกนวิชาบังคับหมวดเลือกเสรีวิชาโทเหล่านี้นะคะเราเอามาหยอดใส่ตารางทั้งหมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนิสิตมีหน้าที่ชำระเงิน การลงทะเบียนนะคะมีหน้าที่ชำระค่าลงทะเบียนรายวิชาตามแผนการเรียนเท่านั้นนะคะ ซึ่งรายวิชาเนี่ยเราก็จะมาจัดไว้แล้วนะคะว่าเป็นวิชาปีหนึ่งภาคหนึ่งนะคะวิชาปีหนึ่งภาคสองวิชาปีหนึ่งภาคฤดูร้อนนะคะ ว่าเราเรียนอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของนิสิตที่มีรายวิชา เทียบโอนได้หรือว่าได้รับยกเว้นนะคะเราก็จะมาหยอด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 ให้ครบหมดเลยนะคะพอหยอดรายวิชาเสร็จหมดแล้วเนี่ยระบบเขาก็จะรันข้อมูลลงทะเบียนอัตโนมัติให้เราเลยนะคะเห็นไหมคะว่า วิชาในปีหนึ่งเดี๋ยวทำจอเล็กๆลงนิดนึง ตรงนี้นะคะปีหนึ่งภาคหนึ่งภาคสองภาคฤดูร้อนเห็นไหมคะภาคฤดูร้อนจริงๆเราต้องมาลงทะเบียน3ตัวนี้แล้วแต่ว่าเราไม่ได้ลงเพราะว่านิสิต ได้รับยกเว้นไม่ต้องลงทะเบียนเห็นไหมคะ พอวิชาในปีหนึ่งภาคสามไม่มีลงทะเบียนระบบก็จะวิ่งไปเช็คที่วิชาในปีที่2ของภาคที่3เห็นไหมคะว่ายังเหลือวิชาอะไรที่ลงได้ระบบก็จะรันข้อมูลให้เห็นไหมคะว่านิสิตคนนี้ก็จะลงวิชาการวิจัยธุรกิจพัฒนาทรัพยากรมนุษย์แล้วก็วิชาการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะเนี่ยค่ะ เราก็จะลงทะเบียนพร้อมกับออกใบแจ้งไว้หน้าที่ของเราคือไปจ่ายเงินเท่านั้นเลยแล้วก็รอเข้าเรียนนะคะแล้วก็ขอให้จ่ายให้เป็นไปตาม เงื่อนไขก็คือจ่ายให้ครบทุกงวดนะคะเราก็จะได้มีสิทธิ์เรียนโอเค เพราะนั้นในรายละเอียดแผนการเรียนตรงนี้เราจะยังไม่เน้น ข้อมูลเข้าไปเยอะนะคะเพราะเดี๋ยวช่วงบ่ายนิสิตก็จะพบอาจารย์ที่ปรึกษาหรือว่าอาจารย์ประจำคณะอยู่แล้วนะคะ ตรวจสอบการชำระเงินนะคะก็มีแค่นี้นะคะหลังจากที่เราชำระเงินเข้าไปแล้วเนี่ยนิสิตสามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์เลยนะคะว่า เราชำระเงินเข้าไปแล้วเนี่ย ใบเสร็จต่างๆนะคะ เราก็เข้าไปดูได้เลย นะคะ หมดแล้วนะคะจบแล้วในส่วนของระบบสารสนเทศนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะที่เกี่ยวข้องกับนิสิตเนื่องจากว่าเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับต่างๆ ท่านผู้ช่วยก็ได้พูดไปหมดแล้วและเราก็เอาระเบียบเอาข้อบังคับเอาเกณฑ์การลงทะเบียนพวกนี้แหละมาใส่ในระบบแล้วก็ทำให้มัน auto running ออกมานะคะหน้าที่ของเราก็คือเราแค่ไปจ่ายเงินค่าลงทะเบียนแล้วเราก็รอเข้าเรียนเนาะเพราะนั้นในส่วนการใช้งานระบบถ้าเราติดปัญหาหรือว่าเรายังมีข้อสงสัยหรือว่ามีข้อคำถามอยู่ก็ เดี๋ยวทางพิธีกรหรือว่า MC จะเปิดโอกาสให้ถามในช่วงท้ายนะคะถ้ามีเวลาเหลือนะแต่ว่าถ้าไม่มีเวลาเหลือแล้วเนี่ย เรามีหน่วยงาน call center อยู่แล้วนะคะนิสิตทุกคนที่นั่งอยู่ในที่นี้คงที่เคยโทรเข้ามาหา call center บ้างแล้วแหละนะคะเพราะนั้นในส่วนของงานทะเบียนและประมวลผลนะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คืนเวลาให้ MC ค่ะขอบคุณค่ะ